โอ้ยป๊าป๊าเกินไป กอดอกด้วย อุ้ยหน้านิ่งมาก
เฮ้ยเราไปไหนกันครับเนี่ย
HarborLand ครับ
HarborLand เหรอครับ
ทุกคน
ดูหน้า Yu Ri ดิ เลสมา
แล้วว่าจะลงมา
เออเลสไม่กดปุ่มมาให้คนอื่นมา อะไรอะเหรอ ว้าว ไปเลย เก่ง เฮ้ยเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว เอาไปลูกไป ตาเอ๋ Yu Ri อยู่ไหน ลื่นลงท่อเลย ลื่นไป นี่นี่นี่ปลาลื่น ลื่นเลย มารอ ไปพร้อมมานี่ เฮ้ยมากอดกัน ว้าย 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 ไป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  เร็วไปกับพี่เขา ไป ไป ขึ้นบันไดไปเลย เก่งมาก นี่ขึ้นบนนี้นี่ โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
เอาไปเลย เห็นพี่เลนไหมลูก เรียกพี่เลนดี ป๊าป๊าเรียกป๊าด้วย
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ฮะไม่เจอเหรอ ป๊า ไปทางนี้ป๊า เดินไปว้าวเจอเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เว้ย ลื่นโอ้ย ปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉัก นี่ไงนี่ตีปะ เอาไหม เนี่ย เร็ว อ่ะ นั่งโต๊ะอ่ะ ตี ไอติมมาแล้วจ้า ไอติมมาแล้วจ้า ไปเดินเล่นกัน มา ปูนปูนยังปูนปูน
ไอ้ ลูกจิ๋ว
โอ้โหเหมือนไม่เจอกันนาน
เล่นนะ
อา Yu Ri ลื่นมา ลื่นมาเลย โอเค อ่ะลื่นมาลื่นมา ลื่นมาเลยนั่งลงวาย โอ้ย อ่ะลื่นมาเลย ว้าว ว้าว โอ้ย มาทางนี้ต่อมา ดูไฟเหรอลูก อ่ะหัวนี้ปะ ขึ้นมา ว้าว พาไปเล่นที่อื่นกัน โอ้หมาขี่ตัวนี้เลยเหรอ อายกไป ดึงดึงดึงไป ดูเลสทำของข้าว ดูดูดู Yu Ri ดูพี่เลสนู่นปรุงสเต็กใหญ่เลยดูฟันดูฟัน โหใส่ซอสด้วยปรุงสเต็กอย่างดี โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หน้าฝั่งนู้นนะ Yu Ri ยังไม่ได้ไปเล่นไปทางไหน ไปทางนู้นอ่ะ
ปาไปทุกที่อ่ะ
ฟ้าเหรอ ฟ้าลูกไปให้อ่ะ <laughs> อย่ากินจริงอย่ากินจริงเดี๋ยวลูกเห็น <laughs> เดินเล่นนู่นกับหมาไหม ไปไหม มา เวทเดินเล่นเพื่อนหมาหน่อยตรงนั้นน่ะหมาอยากรู้ ตรงนู้นน่ะ ไป Yu Ri ปะ หายใจอยู่ไหมลูกโอ้โหหามาม้าเลยเหรอ <laughs> เอาพิซซ่า Yu Ri จ๋า โอ้ยโอ้ยเก่งจังเก่งจัง นี่เล่นเป็นฐานไปดิขอให้เริ่มแต่อันไหน เนี่ย จะได้ครบทุกอันตรงนี้ เฮ้ย ดูน้องดิ ไปหาพี่เล็กไป นู่นสไลเดอร์สีม่วงน่ะป้า นู่นขวามือ อ๋อนี่ไงบอร์ดเนี่ย
ใช่
เออ
เดี๋ยวพาเราไปเล่นบอร์ดกันดีกว่า
ว้าวดูหน้า ดูหน้าอยู่ <laughs> ชอบอ่ะลูก มามา มา อย่าไปอย่าไป แล้วทำไมเละทำงั้นน่ะ ยังไม่ได้เหรอ รอก่อน